สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ LeeLa Channel วันนี้ก็เป็น part ที่ 6 แล้วนะครับ เกี่ยวกับการแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับสำหรับวันนี้เทคนิคที่ผมจะมาแนะนำก็คือการเลือกตั้งเขตพิเศษนะครับ เพื่อที่จะได้รับค่า adjacency bonus ที่สูง และคุ้มค่าต่อการเลือกตั้งเขตพิเศษนะครับ มันเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้เลือกที่ตั้งเขตพิเศษนะครับ ที่เหมือนจะคุ้มค่าที่สุดแล้วนะ อย่างแรกเลยถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะติ๊กนะครับ เลือก tag ที่ผมทำอยู่ตอนนี้เพื่อนๆก็สามารถทำได้โดยการกด add tag นะครับ แล้วก็วาง tag ในที่ที่เพื่อนๆต้องการอย่างเช่นตรงนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกตำแหน่งที่จะระบุได้นะว่าเราจะเลือกเป็น tag อะไรนะครับ อย่างนี้นะครับเป็นต้นนะ เอาละมาเข้าเรื่องกันเลยสำหรับการเลือกที่ตั้งเขตนะครับ อย่างแรกเลยที่ผมอยากให้โฟกัสก็คือเขตที่เป็นเขตวิทยาศาสตร์นะครับ เพราะว่าเขตนี้มันเป็นปัจจัยสำคัญในการที่เราจะวิจัยนำชนชาติอื่นเนาะโดยการสร้างเขตเพียงแค่ไม่กี่เขตนะครับ เราก็จะได้ค่ายิวที่เป็นค่าวิทยาศาสตร์ได้เยอะกว่าชนชาติอื่นนะครับสำหรับ adjacency bonus เป็นยังไงนะครับ ผมจะบีบคร่าวๆก่อนนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยผมจะมาอธิบายเพื่อนๆเกี่ยวกับค่า adjacency bonus ให้เพื่อนๆได้เข้าใจคร่าวๆก่อนเนาะจากตัวแผนภาพตัวนี้เนาะตัวนี้นะผมก็ได้แผนภาพมาจากตัว Reddit เนาะเพื่อนๆก็สามารถไป search หาได้ตามอินเทอร์เน็ตนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายตัวแผนภาพตัวนี้กัน อย่างแรกเลยเขตแรกที่ผมจะแนะนำก็คือเขตวิทยาศาสตร์นะครับ เพราะเป็นเขตแรก ๆ เลยที่เราสามารถสร้างได้ และเป็นเขตที่สำคัญนะครับในการที่ให้ได้ค่า adjacency bonus ให้คุ้มเพื่อที่จะพัฒนาเมืองของเราในช่วงต้นเกมได้ดีนะครับ อย่างแรกเลยค่า adjacency bonus นะครับ มันจะให้มีด้วยกัน 3 ระดับก็คือ อย่างแรกเลยก็คือเป็น major bonus major bonus หมายความว่าไงก็คือค่าโบนัสที่สูงที่สุดนะครับก็คือบวก2นะครับ ส่วน normal bonus ก็คือค่าโบนัสที่บวก1นะครับ ส่วน minor bonus ก็คือจะบวก 0.5 นะครับ เรามาดูกันว่าเขตวิทยาศาสตร์ให้ค่า adjacency bonus กับสิ่งไหนบ้างนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยก็คือป่าฝน ถ้าเกิดมี 2 ที่ติดกับเขตวิทยาศาสตร์เราก็จะได้ค่า adjacency bonus 1 นะครับ แล้วสิ่งเหล่านี้จะหายไปนะเมื่อเราใช้ builder ไปรื้อถอน improvement เนาะ เพราะมันเป็น natural feature ที่อยู่ตามธรรมชาตินะครับ ส่วนอันต่อไปก็คือการังนะครับที่อยู่ตามริมฝั่งนะครับ ถ้าเราตั้งใกล้กับปะการังเราก็จะได้ค่าวิทยาศาสตร์บวก2นะครับ ซึ่งเป็น major bonus แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เพิ่มกับค่าวิทยาศาสตร์ได้เยอะมากๆ ก็คือปล่องความร้อนใต้พิภพไอ้ตัวเนี้ยจะให้ค่าวิทยาศาสตร์ถึง 2 ต่อ 1 จุดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆหาจุดที่บวกค่า adjacency bonus เนี่ยได้ถึง 2 จุดเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้บวก 4 เลยนะครับ ต่อไปนะครับค่า adjacency bonus ที่ให้กับเขตวิทยาศาสตร์อีกอันหนึงเลยก็คือตัวภูเขานะครับก็คือ mountain นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปสร้างเขตวิทยาศาสตร์ล้อมรอบด้วยภูเขาเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้ค่าวิทยาศาสตร์สูงมาก ก็คือ 1 ลูกต่อ 1 ค่าวิทย์นะครับ และยังให้ค่า normal bonus จากเขตพิเศษนะครับ หรือ government plaza นะครับ ซึ่งเป็นเขตที่ สามารถสร้างได้แค่ที่เดียวนะครับต่อ 1 ชนชาตินะครับ เพื่อนๆก็ต้องเลือกเอานะครับว่าจะเลือกสร้างเขตนี้ไว้ตรงไหนนะครับ boost ค่าไหนเป็นพิเศษสำหรับผมเลยผมก็จะแนะนำว่าอาจจะเป็นค่าวิทยาศาสตร์ บวกกับค่าฟันเฟือง หรือค่าเขตอุตสาหกรรมนะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเล่นจบแบบวิทยาศาสตร์นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเล่นจบแบบวัฒนธรรม หรือศาสนาเพื่อนๆก็เลือกตั้ง government plaza ไว้ติดกับเขตที่เป็นเขตวัฒนธรรม แล้วก็เขตศาสนาได้นะครับตามเป้าหมายของการชนะของเราเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เขตที่สร้างได้ตอนช่วงต้นเกม และเพื่อนๆจะต้องเข้าใจเรื่องค่า adjacency bonus นั่นก็คือเขตศาสนานะครับ เขตศาสนานั้นก็ให้ค่า adjacency กับ mountain นะครับ หรือภูเขา เช่นเดียวกับเขตวิทยาศาสตร์นะครับ แต่เขตศาสนานั้นจะให้ค่า adjacency bonus กับ natural wonder นะครับ หรือสิ่งมหัศจรรย์ตามธรรมชาติที่พบเจอใน map นะครับ บวก 2 ต่อ 1 tile นะครับที่ติดกันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเจอ natural wonder ตรงจุดไหนเพื่อนๆสามารถเลือกตั้งเขตทางศาสนาได้นะครับ ก็จะบวก adjacency bonus ค่อนข้างเยอะ หรือเพื่อนๆอาจจะเลือกไปที่ตัวเลือกตั้งเขต adjacency bonus 0.5 นะครับ กับป่านะครับ ไม่ใช่ป่านะ เป็นป่าธรรมดานะ ไม่ใช่ป่าฝนนะครับ แล้วอีกทางยังได้ normal bonus กับเขต government plaza ด้วยนะครับ ซึ่ง government plaza เนี่ยก็จะให้ normal bonus กับทุกเขตนะครับ เป็น trick เล็กๆ ในการสร้าง government plaza เพื่อ boost adjacency bonus ให้เขตอื่นนะครับ ต่อไปเลยที่อยากให้โฟกัสอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือ adjacency bonus ของเขตอุตสาหกรรมนะครับ เขตอุตสาหกรรมนั้นมี adjacency bonus ที่ช่วยติดกับเขตอื่นนะเยอะมากนะครับ เพราะว่าด้วยเขตอุตสาหกรรมเองนะมันเป็นเขตที่เร่งสร้างฟันเฟืองเนาะถ้าเกิดอยู่ติดกับเขตไหนมันก็จะทำให้เขตใกล้ๆของเขตนั้นนะครับ boost ค่าฟันเฟืองให้กับเมืองนั้นได้นะครับ อย่างเช่น เขตที่เป็นสีเขียวนะครับ aqueduct นะครับ aqueduct แล้วก็ canal นะครับคลองน้ำนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเขื่อนนะครับ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยก็ไม่ได้สร้างง่ายนะ เดี๋ยวผมจะไปลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งตอนที่ผมจะเวิร์กช็อปให้ดูนะว่าผมจะไปสร้างตรงไหนนะครับ ก็ยังบวก adjacency bonus ให้กับพวก strategic resource หรือว่าจะเป็นพวกโรงตัดไม้ เหมืองแร่ แล้วก็เหมืองหินนะครับ ก็จะให้ adjacency bonus แบบ minor แล้วก็ normal ด้วยนะครับ ตาม paragraph ที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ ส่วนเขตต่อไปนะครับก็คือเขตวัฒนธรรมนะครับ เขตวัฒนธรรมเนี่ยก็ถ้าสร้างติดกับ City Center นะครับ ก็จะให้ค่า minor adjacency bonus เหมือนกัน แล้วก็ตัว boost หลักๆ เลยของเขตวัฒนธรรมก็คือ wonder ที่เราสร้างนะครับ wonder ต่างๆ เลยที่เราสร้างจากเมืองนะครับ ถ้าเกิดอยู่ติดกับเขตวัฒนธรรมนะครับ ก็จะได้ 1 ชิ้นบวก2นะครับต่อ 1 ชิ้นนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูเขตการค้ากันนะครับ เขตการค้าก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 เขตด้วยกันก็คือเขตการค้าทางบก แล้วก็ท่าเรือนะครับ เขตการค้าทางบก adjacency bonus ที่ให้มากที่สุดเลยก็คือการสร้างเขตการค้าทางบกริมแม่น้ำนะครับ ก็จะให้ค่า major adjacency bonus กับเขตการค้าทางบกนะ ส่วนการตั้งท่าเรือนะครับ ก็จะให้ adjacency bonus กับ resource ทางทะเลนะครับ อย่างเช่นพวกปู พวกปลาแล้วก็พวก Luxury Resort ทางทะเลนะครับ แล้วก็ยังให้ค่า major ของการสร้างท่าเรือติดกับ City Center ด้วยนะครับ ส่วนเขตการทหารก็จะมีเงื่อนไขในการสร้างก็คือการตั้งไม่ติดกับ City Center แค่นั้นเองนะครับ ก็ประมาณ 2 ช่องนะครับ จากเมืองหลวงจากเมือง City Center แค่นั้นเองนะไม่มีอะไรมากนะครับ เอาละเรามาบีบคร่าวๆในกระดาษกันแล้ว ต่อไปเรามาดู กันจริงๆเลยว่าค่า adjacency bonus เนี่ยเราจะเลือกยังไงเนาะ อย่างแรกเลยเรามาดูที่เมืองที่เราจะ plan ไว้ที่จะตั้งเขตอุตสาหกรรมนะครับ ที่ผมเลือกจุดนี้ก็คืออย่างแรกเลยก็คืออยู่ติดกับ City Center แล้วก็สามารถสร้างตัว Aqueduct นะครับ แล้วก็สร้างเขื่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ค่า adjacency บวก 2 ต่อ 1 จุดนะครับ แล้วอีกทั้งยังมี strategic resource นะครับ ที่boost ค่า adjacency bonus ให้กับเขตอุตสาหกรรมได้ 1 เลยทีเดียวนะครับ ส่วนสีเขียวนะครับ เขตที่เป็นสีเขียวนะจะเป็นเขตที่ไม่ต้องใช้ประชากรในการสร้าง ผมลืมอธิบายไปก็คือการสร้างเขตแต่ละเขตนะครับ เขตพิเศษแต่ละเขตเนี่ยมันจะต้องใช้จำนวนประชากรของเรานะครับ ก็คือเวลาเราเริ่มตั้งเมืองนะครับ ประชากรเราจะสามารถตั้งเขตได้ 1 เขตนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีประชากรเพิ่มขึ้นมาเป็น 4 นะครับ เราก็จะสามารถสร้างเขตเพิ่มขึ้นได้อีก 1 เขตนะครับ ก็ 4 8 12 ก็จะสร้างเพิ่มขึ้นได้ทีละเขตทีละเขตนะครับ เอาละสำหรับเขตที่เป็นเขตพิเศษนะครับ ที่เป็นสีเขียวนะครับ อย่างเช่นตัว neighborhood นะครับ เราจะไม่ใช้ค่าประชากรในการคิดนะ เพื่อนๆจะสร้างกี่อันก็ได้นะครับ ตามใจชอบเลย มีพื้นที่เท่าไหร่สร้างได้เท่านั้นเลย ส่วนสีเขียวนะครับ aqueduct นะครับ ทางระบายน้ำตัวนี้มีเงื่อนไขในการสร้างอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เพื่อนๆจะต้องสร้างติดแม่น้ำนะครับ หรือสร้างติดภูเขานะครับ อย่างนี้นะครับ มันจะบังคับให้สร้างแค่ 2 กรณีเท่านั้น ก็คืออย่างแรกเลยสร้างติดกับริมแม่น้ำอย่างที่ 2 ก็คือสร้างติดกับภูเขานะครับ ตัวนี้มันจะ boost ค่า housing ให้เพื่อนๆได้นะครับ เรามาดูที่เมืองหลวงนะครับ นี่มันก็จะสร้างได้แค่ติดแม่น้ำใช่ไหมเพราะว่า2จุดนี้เป็นจุดที่ติดแม่น้ำนะครับ แล้วอีกเงื่อนไขหนึ่งที่ผมลืมบอกก็คือต้องสร้างติดกับ City Center เท่านั้นนะครับ เวลาการเลือกสร้างตัว Aqueduct เนี่ยจะค่อนข้างยากสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปตั้งเมืองที่ไม่อยู่ติดแหล่งน้ำจืดนะครับ หรือไม่ติดภูเขา เพื่อนๆก็จะไม่สามารถสร้าง Aqueduct ได้นะครับ ส่วนสีเขียวอีกอันนึงก็คือเขื่อนนะครับ เขื่อนตัวนี้จะสามารถสร้างได้ตามริมแม่น้ำนะครับ หรือที่ที่เขียนว่า river นะครับ1เส้นนะครับ จะสร้างเขื่อนได้แค่ 1 อันนะครับ อย่างเช่นแม่น้ำสายนี้นะครับ จะสร้างเขื่อนได้แค่1ที่เท่านั้น สมมุติว่าผมเลือกสร้างเขื่อนที่เมืองหลวงนะครับ ก็คือเมืองนี้ ผมก็จะไม่สามารถสร้างเขื่อน ที่เมืองนี้ได้อีกต่อไปนะครับ ก็ถ้าเกิดมีแม่น้ำ2สายเพื่อนๆก็จะสร้างเขื่อนได้ 2 ที่นะครับ โอเค เราพูดมาเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาลองสร้างกันเลย อย่างแรกเลยที่ผมจะสร้างก็คือ Aqueduct นะครับ ที่เป็นเขตแรกที่สร้างได้ในการ boost อุตสาหกรรมมาแล้วครับ สำหรับเมืองนี้นะครับ ตัวที่สร้างก็คือเขตการประมงนะครับ จะเห็นว่าถ้าเกิดเราสร้างติดกับปูนะครับ ซึ่งเป็น resource ทางทะเลนะครับ ก็จะได้บวก1นะครับ แล้วก็บวกอีก 2สำหรับการที่ตั้งเขตประมงติดกับ City Center นะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนเมืองนี้นะครับ ผม plan ไว้จะสร้างไว้อยู่ 2 เขตนะครับ เขตแรกก็เขตประมง เขตที่ 2 ก็คือเขต Holy Site นะครับ การตั้งตรงนี้ก็คือเราจะได้ค่า adjacency จากภูเขา 3 ลูกนะครับ ก็คือ 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ 3 ลูกนี้ก็จะให้ค่า adjacency ลูกละ 1 นะครับทำให้เขต ศาสนาของเราเนี่ยมีค่า adjacency 3 นะครับ ส่วนเมืองนี้นะครับผมก็จะเลือกตั้งตัว campus นะครับ เพราะว่าเขตวิทยาศาสตร์เนี่ยจะ boost กับภูเขาแล้วก็ป่าฝนใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้มันมีภูเขาอยู่ 3 ลูกแล้วก็ป่าฝนอีก 1 ที่นะ มันก็จะให้ 3.5 นะครับ เราก็เลือกสร้างเขตตรงนี้ จะได้ค่าวิทยาศาสตร์ที่คุ้มที่สุดนะครับ ส่วนเมืองนี้นะครับผม plan ไว้จะสร้างเขตวัฒนธรรมนะครับ ก็ตามที่ผมอธิบายไปในตัวชีตนะครับ เขตวัฒนธรรมก็จะ boost บวก2นะครับ ต่อตัว wonder ที่เราสร้างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอยู่ 3 จุดเนาะ ก็จะเป็นบวก 6 นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับผม plan ว่าจะสร้างเขตการค้านะครับ เพราะว่าการสร้างเขตการค้าติดแม่น้ำเนี่ยจะให้ค่า gold บวก2นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นการเลือกตั้งเขื่อนนะครับ ตามแม่น้ำนะครับ ก็คือ 1 แม่น้ำสร้างได้ 1 เขื่อนนะครับ แล้วก็สร้างไปเพื่อที่จะ boost ค่าเขตอุตสาหกรรมของเรานะครับ ต่อไปนะครับพอเราตั้งเขื่อนแล้วนะครับ เราก็สามารถ plan ที่จะตั้ง government plaza ได้เพื่อที่จะ boost ค่าเขตอุตสาหกรรมของเราให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้นะ พอเราสร้าง adjacency เพื่อ boost เขตที่เราต้องการสร้างได้ครบแล้วนะครับ เราก็วางเขตที่เราต้องการสร้างนะครับ ไว้นะครับ ก็จะพบว่าเขตที่เราต้องการสร้างเนี่ยมันก็จะ boost พอเรา set up ทุกอย่างพร้อมนะครับ เราก็สามารถสร้างเขตที่เราต้องการสร้างได้นะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมีเขตอุตสาหกรรมที่ผมจะสร้างเนี่ยก็จะบวกค่าฟันเฟืองถึง 8 เลยนะครับ บวก 8 นี่มาจากอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยบวก2เนี่ยครับมาจาก City Center นะครับ บวก1นะครับมาจาก Government Plaza บวก2นะครับมาจาก Aqueduct บวก2อีกอย่างหนึ่งมาจากเขื่อนนะครับ แล้วก็บวก1เพิ่มเติมมาจากตัว Strategic Resource หรือตัวเนี่ยดินปืนของเราเนี่ย แค่นั้นยังไม่พอนะครับ ก็อย่างที่paragraph บอกใช่ไหมว่ามันอยู่ติดกับตัว Resource ไม่พอนะครับ ถ้าเกิดเราสร้างเหมืองเข้าไปบน Resource นั้น เหมืองนั้นก็จะให้ค่า adjacency bonus กับเขตอุตสาหกรรมด้วยนะครับ อย่างเช่นเหมืองตัวนี้จากเดิมที่บวก8นะครับ ตอนนี้มันก็จะเป็นบวก 9 แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมสร้างเหมืองไว้ที่หินกับตัวดินปืนนะครับ ก็คือเราจะได้ค่า adjacency bonus ของเหมืองนี้คือ 9 เลยนะครับ ต่อ 1 แค่ 1 เขตนะ ได้ฟันเฟืองถึง 9 เลยนะครับ เอาละครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียคร่าวๆนะครับสำหรับการเลือกตั้งเขต Special District ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้ค่า adjacency bonus เนี่ยมาเป็นค่า yield ให้กับเมืองนะครับ โดยที่เราเลือกตั้งเขตอย่างไรให้คุ้มนะครับ 1 เขตได้ค่ายิวมากที่สุดนะครับ เอาละครับ นี่ก็เป็นไอเดียคร่าวๆนะครับในการเลือกวางแผนเมือง เลือกผังเมืองในการตั้งเขตนะครับ เพื่อที่ได้ค่า adjacency bonus เพื่อให้เมืองเพื่อนๆเนี่ยพัฒนาเร็วมากยิ่งขึ้นโดยการสร้างเขตที่คุ้มที่สุดนะครับสำหรับเพื่อนๆมีไอเดียหรือว่ามี เทคนิคดีๆนะครับ อยากจะนำเสนอเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมและกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมทำนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ